สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกสั่งสมูทตี้ค่ะ ชีวิตลำบากลำบากค่ะ ต้องซื้อของไปฝากลูกค่ะ Ena velika jagoda. Ja, in ena velika sa what is <laughs> pina colada, chocolada. Oh, <laughs> yes.
Pina colada.
อ่าฮะ กระเป๋าเงินฉันจ้ะ สวัสดีค่ะ ซื้อของไปฝากลูกค่ะ เดี๋ยวจะไปร้านเวียดนามด้วยจ้ะ เสร็จจากนี้จะไปร้านเวียดนามนะคะ แยกจากน้องสาวแล้ว เมื่อกี้ไลฟ์สดไม่ได้ เพราะว่ามีเสียงเพลงเยอะมากนะคะ ข้อยบ่ได้อาบน้ำเด้อพี่น้อง เบิดมื้อมื้อนี้ <laughs> ข้อยบ่ได้อาบน้ำ ข้อยมาสภาพเก่า เหมือนเดิมแต่ไม่เหม็นนะ แปรงฟันอยู่นะ เออ ไม่เหม็นนะ
Oprostite, kaj veste, kje je apoteka? Apoteka. Da, da.
หน้าบ่ได้ล้าง ขายดีดีพี่น้อง อ้าวจะถือมือไหนก่อนตอนนี้นะ Voilà. This way. ขอกินก่อนนะ Voilà. กระเป๋าเงินลุยวิตตองของอีฉัน <laughs> แต่ว่าจะถือมือไหนก่อนอันดับแรก พาลงไปข้างล่างแล้วนะคะ เออ เฮียซะเนาะเฟียดซะเนาะเฟียดบ่ ไม่รู้ว่าจะออกประตูนี้ได้หรือเปล่านะ เพราะว่า ถ้ามันล็อกก็จะไม่รู้จะยังไง เกิดเป็นหมิ่งของสันพี่น้อง ฉันกับบ่อยู่ซื่อๆดอก ฉันก็ไปทั่วทิศทั่วแดนตามประสาฉันละจ้า เราก็จะไปร้านเวียดนามต่อนะ อยากได้หมูยอ อยากกินยำหมูยอไหมช่วงนี้นะ พยวนมาละไป นางสิมาท่าประตูใดข่อยบ่ทันได้รู้อยู่ว่าเลาสิมาประตูใด แต่ข้อยก็สุ่มเสี่ยง <coughs> ข้อยก็สุ่มเสี่ยงเอาซื่อๆว่าเลาสิมาจอด ไม่ใช่ผัวฉันจ้ะ ฉันก็บ่รู้ว่าเราสิจอดไสแหม เดาไม่ถูก Volkswagen สีดำ อยู่ไสน้อ อ๋อเห็นแล้ว เห็นแล้วนะคะ อ่ะ this one for you Bella, this one for Pia. Can go to Vietnam. Vietnam shop. เดี๋ยว ฉันใส่มาแล้ว โอ้ยวุ่นวายพี่น้องวุ่นวายไฟเซ่ ต่อไปเราจะไปร้านเวียดนามนะคะ เราจะไปหาของกินแล้วค่ะ เศร้าในเพลงนี่เฮ้ย ลิขสิทธิ์ดิฉันค่ะ ไปต่อกันที่ร้านเวียดนามจ้า ฉันก็บ่เข้าใจว่าช่วงนี้มันบ่มันซ่อมอีหยังแหน่ก็ว่าแม้กระทั่งในห้าง เมืองไทยจักโมงจักยามแล้ว ข้อยอยากไลฟ์ยามใดข้อยก็ขึ้นไลฟ์ยามนั้นล่ะพี่น้องอย่ามาซ่าฉันเด้อฉันก็เป็นผีบ้าผีบอเนาะเออฉันก็ได้ที่แล้วเด้อฉันได้เบียร์สามสามสองขวดแหม After Union people they make new bottom. They don't have sticker anymore. They make the bottom come to be the dragon. เราจะไปร้านเวียดนามกันนะคะ ผู้ใดอยู่นี่ อยากอ่านคอมเมนต์นะ อันนั้นสะพานรักสารสินนะคะสะพานรักสารสินอันนั้นเป็นสะพานสำหรับรถไฟอย่างเดียวนะคะ อันสีฟ้าๆนั่นพี่น้องเก่าแก่ตั้งแต่สมัยสงครามโลกจ้า บ่ทันเพอยู่ แต่สะพานรถข้ามนี่ ที่ข้อยพาเจ้าขวมตอนกลางเว้นน่ะ สิเพแล้ว อันนั้นบ่เพ ตรงข้างหน้าน่ะคือโรงหนัง เหลืออยู่โรงเดียวตอนนี้เบิดมาริบอมีโรงหนังอยู่โรงเดียว <laughs> ให้ขำบ่ ขำดีไหมไม่ขำหรอกเนาะ มันก็เป็นเมืองเล็กๆกันเนาะ สโลวีเนียมีประชากรอยู่2 ล้าน เธอว่าอยู่มาริบอสิเหลือจักแสน 300,000ฮอดบ่รวมข่อยพร้อมเด้300,000น่ะรวมข่อยพร้อม อันนี้เรียกว่าแม่น้ำดราวานะคะ ก็สิไหลไปลง รวมแม่น้ำหยังก่อนแม่น้ำดานอกดานุบทางไหนดอกพี่น้องเอ้ยบ่จักดอก วิชาสังคมข่อยก็ตกเนาะ ข่อยก็บ่รู้เรื่องดอก อันนั้นป้อมปราการนะคะ ตรงนั้นจะเป็นร้านไวน์แล้วนะ ตรงนั้นจะเป็นร้านไวน์แล้วนะคะ นี่คือเมืองมาริบอร์ ตรงนี้เมื่อก่อนน่ะเป็นบ้านที่ยิปซีเช่านะคะ แล้วบัดที่นี่ก็กลายเป็นมหาวิทยาลัยนะคะ เป็นคณะเภสัชกรรมนะคะ เภสัชกรรมใช่ไหม ภาษาไทยว่าเภสัชกรรม เออ นั่นแหละ ไอ้ลายๆเขียวๆนี่พี่น้อง ลายๆเขียวๆนี่คือ University of Maribor นะคะ คณะเภสัชกรรม เภสัชกรรมนะคะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งเมืองใหม่ที่ข่อยขับรถอยู่ข่อยนั่งรถอยู่นี่เป็นฝั่งเมืองใหม่ฝั่งผุนเป็นฝั่งเมืองเก่านะคะ Old Town หรือว่า center นะคะมาริบอ City Center คือฝั่งโน้นนู่นอันบ้านเฮือนเหลืองๆเขียวๆแดงๆนั่นคือ City Center นะคะ ฝั่งค่อยอยู่นะเป็นเมืองใหม่ หรือว่าทาบอนะคะ เออ ไอ้ตึกสูงๆนั่นคือคาสิโนเก่า แต่ตอนนี้ไม่มีกิจการใดๆ เออ นะคะ มาฝั่งเมียงใหม่ค่ะเฮาสิไปร้านเวียดนาม ไปหาของกิน อยากได้หมูยอไปย่ำพี่น้องอยากกินหยังเผ็ดๆอยากได้หน่อไม้ไปซุปบ่ คิดบ่ออกดอก แต่ก็อยากกิน เมียงเล็กๆค่ะเมียงเล็กๆ อีฉันก็เป็นคนเล็กๆอยู่ที่นี่แหละค่ะ เอ้าอันนี้ร้านขนมปังใหม่ เมื่อก่อนตรงนี้น่ะ ไม่ใช่เมื่อก่อน เออ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเด้ มันปล่อยคนเซาพี่น้อง ตอนนี้ยังบ่มีคนเซาเด้ ผู้ใดสิมาทำกิจการมาเด้อ เปิดบริษัทได้เก๋ๆนะ อันนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตพร้อมนะนี่ ทั้งไอ้เขาเอิ้นว่าหยังเกาะระบบแคชเชียร์ระบบหยังเขาพร้อมเด้นี่ แต่ข่อยบ่เฮ็ดดอกจ้ะ เมื่อก่อนเป็นร้านของรัสเซีย ใช่ไหมอาติ This one is Russia is supermarket before. Yes.
เนี่ยซูเปอร์มาร์เก็ตมีเบิดมีพร้อมเลยจ้ะผู้ใดสิทำกิจการน่ะพร้อม แต่ข้อยคือสิบ่ว่าดอก ค้าน ผัวก็จะบ่ให้ความร่วมมือพี่น้องเอ้ยข่อยไลฟ์สดนี่จะบ่มีอันนี้ แล้วก็หน้าลาก็คือ pharmacy นะคะร้านขายยา เฮาสิไปลงไปเส้นนี้ ร้านเวียดนามน่ะอยู่ข้างโรงเรียนอันประถมเก่า ลูกคนที่สามพ่อใหญ่อ้วน เป็นโรงเรียนประถมที่ใหญ่ที่สุดในมาริบอสิก็ว่าได้ละมั้งเออใหญ่ที่สุดแหละ เนี่ยจะอยู่ตรงเนี้ย ให้เช่าเยอะแยะเลย แล้วแต่ผู้ใดสิมาเฮ็ดกิจการนี่ ร้านนางอยู่นี่ร้านนางเป็นร้านเวียดนามนะคะ ดิฉันก็จะไปนะคะทีนี้นะ เจอกัน ว่ามีอะไรกินบ้างบรรยากาศดีแท้ว่าซั่นค่ะบรรยากาศก็จั่งซั้นล่ะค่ะเรื่อยๆค่ะ เอา เฮาสิไปเบิ่งว่ามีหยังกินแหน่ข้างใน ฮัลโหล Hi อินเทอร์เน็ตหมุนติอะ เข้ามาทำไมอินเทอร์เน็ตหมุนอะ บ่เลิศวะ เอาหน่อไม้ไปซุป ของสดมีอะไรมั่ง เห็ดเหรอ เห็ดก็ไม่ได้อยากเท่าไหร่นะ โอ๊ะ เห็ดก็ไม่ได้อยากเท่าไหร่นะ โอ๊ะ กิมจิ มีอะไรอีกอ่ะ เส้นเหรอ กิมจิอันนั้นก็ใหญ่ๆเฮาสิไปกินดีบ่ มีพริก มีกุ้งเทมปุระเหรอ ทุเรียนมีทุเรียนแช่แข็งด้วยค่ะ แต่ไม่ได้อยากขนาดนั้นค่ะ ไปลงก่อนเด้อ